ข้าวเหนียวจ้ำบุยเข้าไปครับผม น้องมึงกับผมอู้ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ้อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะกับบรรยากาศตอน เที่ยงเที่ยงคือเก่าพี่น้องนะครับนาเว้นวรรคจากการจากงานนะครับนะกับพักผ่อนนะครับกับพักผ่อนกับหาแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องนะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กมื้อนี้พี่น้องนะ ใส่หนังนะครับ ใส่หนังวัวนะหนังวัวต้มแซ่บๆนะครับ แกงสดๆ <laughs> ผมอำล่ำดีนะผมบอกไว้ก่อนนะแล้วก็เป็นอันเอมันปูพี่น้องเคยกินบ่นี่ เอมันปูนะครับเอาแต่มันมันแหละมาย่าง นะมาพี่น้องมา โอ้ แซ่บๆคือโกผมเอาลองมึงกระดองแรก ข้าวเหนียวจ้ำ บุยเข้าไปครับผม น้องมึงกับผมอู้ อืม โอ้ผมมันล่ำดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยางแห้งพดอ่ะ อืม นี่ครับผม ตุยเข้าไปครับผม อืมมึง อือ ฮ้อนลวกลิ้น เดี๋ยวผมแกะไว้นี่ก็แล้วกัน นะครับ คือก็แหละนะมันอาจจะบ่สวยงามนะ ก็บ่ต้องอหย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้องมึงดูนะ หอม ตักออกก็ได้เนี่ย นี่ครับผม ตักสดๆ มันก็พอได้จำอยู่พี่น้องนะครับ อืมปูตัวนึงมันก็มีมันหน่อยๆเองเนาะ พอได้กินมัน <laughs> ได้กินก็มีแหงแล้วพี่น้องเอ้ยผม อืม โอ้ ขอทา <laughs> จำเป้ไปครับผม อากาศขึ้นมาแล้ว เมืองทรงฝนที่ตกแต่ว่าคือสิบ่ตกดอก คุยไปครับผม คุยมันมันนี่ มึงกับผมโอ้ แซ่บ เพื่อนบางคนอาจจะไม่เคยกินนะครับนะ เออ เอามือคุยเอาด้วยล่ะ เออ กินยาก คุยเอาพี่น้อง เอาคำเขาคุยมันก็บ่ติดเว้ย เอานิ้วเดี๋ยวส่วนลวด อืม อืม หอมมัน ว้าโถ อาจจะลมแน่นะพี่น้องนะครับนะ อืมมันเป็นธรรมชาติพี่น้อง มันหามลมบ่ได้ <laughs> โอ้ เผ็ดอยู่ตัวละ <laughs> แกงขี้เหล็กกันเลย แต่ว่ามันห้อน โอ้ แซ่บ <laughs> เขาเที่ยงเที่ยงพี่น้องนะครับลมเย็นวื้อๆเอาคำน้อยๆกันไป กระดองแง่มันคุยบ่เขา เพราะว่าคำเขาใส่คำแง่บ่ได้กระดองแง่ แกงใส่บักแข้งนะครับ ใส่บักแข้งใส่ผักกัน อีตู แล้วก็ใส่ผักขาพี่น้อง อันนี้สูตรบ้านๆนั่นเนี่ยอืม ถ้าสูตรบ้านๆเพื่อจะแกงใส่กะทิอันนั้นพี่จ่าบ่บ่ค่อยมักปานใด มันบ่ มันบ่ได้ถึงแบบรสชาติไหม เออรสชาติของแบบน้ำยานงยานางที่นะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ อืมมักไผ่มักมันคือคือว่าอะไรพี่น้อง แต่ว่าขมล้ำดีนะผมบอกไปก่อนนะ อันนี้ตุ้ยครับผม อืม อันเดี๋ยวตุ้ยได้ก็กิน กระดองมันใหม่
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.